สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เรามาเรียนรู้ถึงเทคนิคในการใช้งานตัว XLOOKUP เพื่อที่จะส่งผลลัพธ์กลับมาหลายๆ คอลัมน์พร้อมๆกันเนี่ยว่าเราทำกันยังไงนะครับอลองมาดูตัวอย่างอย่างเช่นอันนี้ผมมีรายชื่อของ ยี่สิบห้า เมืองที่มี Work Life Balance ที่ดีในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อันนี้เป็นหน้าเว็บไซต์นะครับ เข้าไปดูได้ใน forbes dot com นะครับ หน้านี้นะฮะ ในนี้ก็จะมีตารางอยู่ ผมก็ไปดึงตารางมาเก็บไว้ใน Excel นะครับ เนี่ยเนี่ยเป็นตารางนี้นะฮะ และในนี้เนี่ยผมตัดมาเฉพาะบางคอลัมน์นะครับ เพื่อให้เห็นได้ง่ายๆบนหน้าจอเนี่ยอ่ะคราวนี้ลองมาดูนะครับ ถ้าเรามีข้อมูลแบบนี้ แล้วผมต้องการให้ผู้ใช้เลือกตัวเมืองละกันนะครับ เราก็อาจจะเริ่มต้นด้วยตรงนี้ City แล้วเราก็บอกว่าให้เขาเลือกใช่ไหมฮะ เราก็อาจจะมาที่ Data แล้วก็ Data Validation เนี่ย ให้เขาเลือกโดยที่ข้อมูลตรง source ตรงนี้ ก็บอกว่ามาจากข้อมูลตรงนี้ แล้วก็กดโอเค อ่าคราวนี้เราได้ตัว City ให้เขาเลือกนะครับ แบบนี้ อ่าคราวนี้เราต้องการดึงข้อมูล ถ้าเราจะใช้ XLOOKUP นะครับ เราก็บอกว่า XLOOKUP อย่างเช่นอยากดูของ Auckland เนี่ย เราก็บอกว่าให้ lookup ตัวนี้ ตัว value ตัว value นี้ไปเปรียบเทียบหรือ lookup จากช่วงข้อมูลที่อยู่ตั้งแต่ บี หก จนถึง บี สามสิบ นะครับ แบบนี้นะ แล้ว array ที่จะ return อย่างเช่นสมมุตินะครับ ผมบอกว่าเนี่ยถ้าหาเจอให้ return ทั้งหมดเลย ก็คือตั้งแต่ เอ หก จนถึง เอ สามสิบ เนี่ยก็คือแถวที่เข้าเงื่อนไขแล้วกัน คือง่ายจะมีตั้งแต่คอลัมน์ A จนถึง G ที่จะส่งค่ากลับมานั่นเองนะฮะ สมมุติทำแบบนี้กด enter ไป เห็นไหมครับ คราวนี้ผมก็จะได้อย่างเช่น Oakland เนี่ยเป็นแถวนี้นะครับ ผมก็จะได้ข้อมูลพวกนี้ออกมานะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมใส่ Formula Text ไว้ให้ด้วยแล้วกัน มาดูนะครับ Formula Text ของอันนี้ อ่าก็ XLOOKUP แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากได้คอลัมน์ที่ไม่ติดกันนะครับ อย่างเช่นเราบอกต้องการคอลัมน์ City นะครับ แล้วก็จำนวนวันลา แล้วก็ตัว Sunlight อย่างนี้เนี่ย สมมุติแบบนี้นะครับ เราจะเขียนสูตรยังไง อันนี้เดี๋ยวผมขอ Copy สูตรตัวนี้มา ได้มาดูวิธีการนะครับ อ่าพอได้สูตรตัวนี้มา เราจะทำแบบนี้นะครับ เนื่องจากตัวนี้เนี่ยมันส่งค่ากลับมาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด คอลัมน์แบบนี้ เราสามารถใช้ฟังก์ชันใหม่นะครับที่ชื่อว่า choose นะครับ cols ก็คือมันส่งค่ากลับมาเป็น เจ็ด คอลัมน์แบบนี้ เราก็เลือกได้ว่าเราจะเอาคอลัมน์ไหนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเขียนให้ดูผมก็คลิก ไอ เก้า แล้วก็ใส่เครื่องหมาย sharp ไว้นะครับ ตอนนี้เป็นตัว Dynamic Array เนี่ย พอมีเครื่องหมาย sharp หรือ hashtag ปุ๊บ แล้วมันเลือกตรงช่วงนี้ไว้เสร็จแล้วถูกต้องละ แล้วคอลัมน์ที่ต้องการอย่างเช่นเราต้องการคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์สองคอลัมน์หนึ่งคือ ranking คือเลขห้าตรงนี้ คอลัมน์สองแล้วสมมุติว่ากระโดดมาเป็นคอลัมน์เนี่ยคอลัมน์สี่คอลัมน์เจ็ดแบบนี้เราก็พิมพ์เข้าไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็จะได้เนี่ยคอลัมน์หนึ่ง สอง สี่ เจ็ดออกมา อันนี้ก็คือวิธีการนะครับงั้นพอเราทำอย่างนี้ได้ เราสามารถที่จะรวมสูตรตัวนี้เข้าด้วยกันก็ได้นะครับ ถ้าเขียนแบบอันเดียวก็คือตรง xlookup ตรงนี้ขอก๊อปไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็บอกว่าเนี่ย choose column ตรง array เนี่ยก็ผ่านตัวผลลัพธ์นะครับที่ได้จาก xlookup มา แล้วจากนั้นก็ผ่านเนี่ยมันบอกว่าจะเอาคอลัมน์ไหนคอลัมน์ number หนึ่ง สอง สามมันไล่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ผ่านเอาคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์สมมุติว่าสองคอลัมน์สี่คอลัมน์เจ็ดแบบนี้นะครับ เราก็จะได้เนี่ยผลลัพธ์ออกมาเหมือนกัน อันนี้คือวิธีการเขียน ซึ่งตัวนี้นะครับ เราจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ เนี่ยผม copy นี้มานะครับ ตรงนี้เราจะผ่านเป็น array เข้าไปก็ได้นะครับ หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด แบบนี้ ก็ได้เหมือนกันนะครับ อยู่ในวงเล็บปีกกาเนี่ยแล้วก็ผ่านเข้าไปเป็นเสมือนพารามิเตอร์ตัวเดียว แบบนี้เป็นต้นนะฮะ ซึ่งตัวนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะเอาหัวของมันมาด้วยเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวอันนี้ผมเลื่อนลงมาสักหน่อยหนึ่งอ่าหัวที่เป็น หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด เนี่ย เราก็สามารถพิมพ์เนี่ย choose column ของตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็บอกเลย หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด แบบนี้ เห็นไหมครับ เราก็จะได้เนี่ยชื่อคอลัมน์เป็นแบบนี้อ่าคราวนี้มาดูต่อนะครับ การพิมพ์เข้าไปแบบนี้เนี่ยนะฮะหนึ่ง สอง สี่ เจ็ด เนี่ย เราทำแบบนี้ยังได้เลยนะครับ สมมุติว่าตัวที่เราต้องการนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด เนี่ย เราสามารถแก้สูตรตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมสร้างให้ดูอีกที่หนึ่งดีกว่านะฮะ ตรงนี้ แต่ที่เราพิมพ์แบบนี้เราก็บอกว่าเนี่ยผ่านค่านี้เข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันนะฮะ ซึ่งถ้าเราผ่านค่าแบบนี้เข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้มาดู formula text ตรงนี้ Copy อันนี้มานะถ้าเราผ่านค่าแบบนี้ได้เราก็สามารถเขียนสูตรเนี่ยที่เมื่อกี้เราบอกว่า choose column เพื่อต้องการเอา header แบบที่เป็น dynamic เนี่ยเราก็ choose column ของตรงนี้ แล้วเราก็ผ่านค่าเนี่ยคลุมเข้าไปเลยแบบนี้ เห็นไหมครับ เราก็จะได้หัวตรงนี้ออกมานะฮะ อันนี้คือประโยชน์ของการผ่านตัวคอลัมน์ที่เราต้องการเข้าไปแบบที่เป็นตัว array นะครับ แทนที่จะผ่านค่าเป็นแบบตัวเลขแบบนี้เข้าไปหลายๆช่องนะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับของตัว XLOOKUP เดี๋ยวไฟล์นี้ผมจะแชร์ไว้ให้อยู่ในลิงก์ที่อยู่ใน description ด้านล่างด้วยนะครับ เผื่อท่านจะลองเอาไปศึกษาแล้วก็ประยุกต์ใช้ให้เข้ากับงานที่ท่านมี สวัสดีครับ